สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊คที่มีดีไซน์เรียบหรูขนาดเล็กกระทัดรัด มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม เอ ไอ นั่นก็คือ Dell Latitude ห้าสี่หนึ่งศูนย์ สเปคจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ผู้ช่วยอัจฉริยะ เอ ไอ สามารถเรียนรู้การใช้งานของเรา เพื่อปรับประสิทธิภาพให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เราให้ทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ เครื่องนี้นะคะมาพร้อมกับ Windows 10 Pro เหมาะกับการใช้งานในองค์กรธุรกิจ สเปค Intel Gen สิบ CPU Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ยู RAM แปด กิกะไบต์ SSD NVMe M.two สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาพร้อม Intel UHD Graphics หน้าจอ HD ขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ Anti-Glare สามารถตัดแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ หน้าจอนะคะสามารถพับกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แป้นพิมพ์นะคะออกแบบมาใช้งานง่าย แถมยังมีปุ่มกดซ้ายขวาเพื่อความแม่นยำในการคลิกนั่นเองค่ะ พิมพ์งานได้ง่ายและสะดวกมากๆค่ะ สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกเครื่องได้อีกด้วย รักษาข้อมูลขององค์กรได้เป็นอย่างดีค่ะ ม่านชัตเตอร์กล้องนะคะ สามารถใช้มือเลื่อนเปิดปิดได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ากล้องจะเปิดเองระหว่างที่เราไม่ได้ใช้งานค่ะ หากต้องการประชุมออนไลน์ Work from Home นะคะ เขามาพร้อมกับ Intelligent Audio สามารถตัดเสียงรบกวนจากไมค์และลำโพง หรือปรับแต่งคุณภาพเสียงตามสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ได้นั่นเองค่ะ เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะมีพอร์ต ดี ซี in ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen ทู ยู เอส บี สามจุดสอง Gen วัน พอร์ตด้านขวานะคะจะมี Internal SIM Card Tray เอส ดี Card Reader Audio Jack ยู เอส บี สามจุดสอง Gen วัน จะมีมาให้สองพอร์ตนะคะ อีกพอร์ตสามารถจ่ายไฟได้ค่ะ ต่อไป เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต แลน ช่องสุดท้าย Wedge Shape Slot ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จเร็วแบบ Express Charge จะสามารถชาร์จ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที หรือชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หากเราไม่สามารถชาร์จได้ทันที ระบบจะปรับลดแสงหน้าจอหรือปิด Bluetooth เมื่อไม่ได้ใช้งานนั่นเองค่ะ แบตอึดมากๆและแถมยังใช้ได้นานอีกด้วยค่ะ ตัวเครื่องนะคะ น้ำหนัก หนึ่ง กิโลนิดๆ ทำให้ผู้หญิงอย่างเราพกพาไปไหนได้สะดวกค่ะ หากเช่ากับ Chaowaa นะคะ เรายังมีโปรแกรม Microsoft Office ติดตั้งมากับเครื่องให้อีกด้วยนะคะ ท่านต้องการใช้โปรแกรมต่างๆ สามารถโหลดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะคะ หากท่านใดสนใจเช่าโน้ตบุ๊กกับ Chaowaa สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Chaowaa โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ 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 หรือดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Chaowaa ดอท คอม ค่ะ